วิทยาศาสตร์ ความสำเร็จของชีวิต เป็นวิทยาศาสตร์ที่ทำให้เรา ค้นพบเหตุผลและคำตอบ ที่เราตั้งโจทย์หรือตั้งคำถามไว้กับ ชีวิตของเรา คำถามที่ว่าเราเป็นใครหรือเราคืออะไร และเราเกิดมาทำไม หรือมีชีวิตอยู่เพื่ออะไร เป็นคำถามที่มีคำตอบ เป็นโจทย์ที่สามารถที่จะถอดสมการถอดรูทและค้นหาความจริง ที่เราปรารถนาหรือเราโหยหาตลอดมาช่วยชีวิต กระบวนการของการโค้ช หรือการวาร์ป ที่เรียกว่าการ จูนจิต เป็นวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์ควอนตัม ที่อธิบายถึงความจริงของความปรารถนาอันแรงกล้า ที่จิตวิญญาณหรือ subconsciousness หรือจิตใต้สำนึกมัน ปรารถนา มันโหยหา และความจริงนี้ ถูก ค้นพบ จากจิตวิญญาณของผู้รู้หรือผู้ตื่น ที่เราเรียกว่า supernatural หรือมนุษย์พันธุ์ใหม่ มนุษย์ที่มีจิตสำนึกรู้ ในระดับของ ผู้รู้ผู้ตื่น และแน่นอนกระบวนการที่เรากำลังโค้ชหรือการวาดตัวเอง สู่ชีวิตที่อยู่เหนือกว่า ชีวิตที่ยอดเยี่ยมชีวิตที่เราดีไซน์และออกแบบตัวเอง ชีวิตที่เรากำลังเข้าสู่ยุค ดิจิทัล วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่เรากำลังใช้ ซูเปอร์คอมพิวเตอร์หรือควอนตัมคอมพิวเตอร์หรือสื่อสารผ่านดาวเทียม สื่อสารผ่าน อินเทอร์เน็ตแรงสูง และการใช้พลังงานของชีวิต ที่เรากำลังจะ reboot ตัวเองกำลังจะอัปเกรด หรือ up level กำลังจะสื่อสารกับตัวเองผ่านการอัปโหลดระบบไปสู่ความสำเร็จ ไปสู่ชีวิตที่เราปรารถนาไปสู่โลกใหม่ New World ที่ทำให้เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่าง ล้ำลึกและยอดเยี่ยมที่สุดบนโลกใบนี้ไม่ใช่ความ ฝันอีกต่อไปมันจะกลายเป็นความจริง มันจะกลายเป็นสุดยอดของชีวิต ที่เราเป็นผู้เลือกที่เราเป็นผู้ถอดรหัสที่เราเป็นผู้สร้าง กระบวนการของชีวิตหรืออัลกอริทึมไปสู่ ความสำเร็จ ที่มันทำให้เราตื่นตะลึง ทำให้เซลล์ในร่างกายของเรามันพลุกพล่านทำให้ดวงวิญญาณของเรามันซาบซ่าทำให้จิตสำนึกใหม่ของเรามันเต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวากระตือรือร้นทะเยอทะยาน กล้าหาญเด็ดเดี่ยวค้นพบความหวัง และ สติปัญญาที่ยิ่งใหญ่ เพื่อก้าวข้ามไปสู่โลกใหม่ที่เหนือกว่ามันคือโลก ควอนตัม โลกของมิติที่ 5 ที่เราจะเป็นอะไรก็ได้ ที่ทำให้เราค้นพบความสุดยอดในตัวเอง ค้นพบความสำเร็จที่เราเป็นผู้ลิขิตหรือเลือกได้ด้วยตัวเอง การโค้ดหรือการวาร์ปโค้ดเรียกว่าเป็นการจูนจิตไปสู่ ชีวิต ที่ยอดเยี่ยมที่สุด ชีวิตที่เรากำลังถอดรูทถอดสมการของ DNA ไปสู่วิธีการ ฝังความจำใหม่ ถ่ายทอดระบบของจิตวิญญาณ เพื่อที่จะ ascension หรือ up level หรือ reboot ตัวเองไปสู่ความเป็นสุดยอดมนุษย์ ไปสู่ศักยภาพเร้นลับ ที่เราไม่เคยรู้ตัวเองว่าเราคือสุดยอดมนุษย์พันธุ์ใหม่ ที่มีปัญญาญาณที่มีสติสัมปชัญญะ ที่มีความสามารถอันล้ำลึกในระดับของอัจฉริยะ และนี่คือกระบวนการของการ เปิดสวิตช์จิตสำนึกใหม่ เปิดสวิตช์ซูเปอร์มนุษย์หรือ supernatural มนุษย์พันธุ์ใหม่ มันคือการโค้ดตัวเองไปสู่ความสำเร็จ ที่เราเป็นผู้ลิขิตชีวิตด้วยตัวเอง คุณสามารถเลือกที่จะใช้ชีวิต เลือกที่จะค้นพบวิธีการวาร์ปโค้ดนี้ได้ด้วยตัวคุณเอง วิธีการนี้จะทำให้คุณ และพวกเราทุกคนสามารถที่จะเลือกกำหนดชะตาชีวิตของเรา และใช้ชีวิตได้อย่าง ยอดเยี่ยมที่สุดบนโลกใบนี้ด้วยตัวเอง อย่างแท้จริง